สวัสดีครับ วันนี้ครูมีแนวข้อสอบนะครับที่เคยเป็นข้อสอบมาแล้วนะครับเป็น pre-test นะครับแล้วก็หลายๆโรงเรียนก็มักจะเอาโจทย์ประเภทนี้ไปเป็นข้อสอบเข้าม.1 นะครับเอามาทำให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ปกติครูจะเฉลยเป็นเอกสารแล้วก็ถ่ายเอาไว้ให้ดูแต่อันนี้ทำมาเป็นคลิปนะครับถ้าชอบก็เดี๋ยวจะทำมาออกมาเรื่อยๆนะครับนะ ลองดูแล้วกันคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่า 45 ส่วน 37 เท่ากับ a บวก1ส่วน b บวก1ส่วน c บวก3ส่วน5คำถามถามว่า a บวก b แล้วก็ลบ c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของเศษส่วน นะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วน ทีนี้ก่อนจะทำโจทย์ข้อนี้มีอะไรบ้างที่ต้องรู้นะครับมีสิ่งที่ต้องรู้อยู่2อย่างนะครับ อย่างที่1ที่ต้องรู้นะครับ ต้องรู้อย่างแรกนะ ต้องรู้ว่าการกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษในกรณีของเรื่องเศษส่วนเนี่ยมันจะมีหลักอยู่ว่าถ้า1ส่วนด้วย a ส่วน b นะครับ เป็นเศษส่วนซ้อนกันลักษณะนี้เราสามารถตวัด b ขึ้นมาได้เลยมันก็จะกลายมาเป็น b ส่วนด้วย a นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาไปเจอ b ส่วน a เราอยากให้เขียนอยู่ในรูปของ1ส่วน เราก็ตวัด b ลงมานะครับจริงๆมันเป็นเรื่องเศษส่วนมีหลักการนะครับที่สามารถพิสูจน์ได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยเวลาครูสอนเด็กครูก็จะทำหลักการให้ดูจริง แล้วก็ ให้เด็กจำไปว่ามันสามารถตวัดไปได้ลักษณะนี้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถัดมาอย่างที่ต้องรู้อย่างที่2นะครับ อย่างที่2ที่ต้องรู้ถามว่าต้องรู้อะไรต้องรู้ในส่วนของเรื่องของเศษเกินนะครับ ทำเศษเกิน เปลี่ยนจากเศษเกินให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าจำนวนคละ เปลี่ยนจากเศษเกินเป็นจำนวนคละ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นนะครับเศษเกินไปเป็นจำนวนคละ ข้อนี้โจทย์ให้มาเป็น45ส่วน37เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก45ส่วน37เนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละให้ได้นะครับถามว่าได้อะไรก็เอา45ตั้งหารด้วย37นะครับ45หารด้วย37หารได้1ครั้ง เราก็จะได้เป็นเลข1นะครับเหลือเศษเท่าไหร่ก็เอา45ลบ37เศษ8ตัวนี้ก็เป็น8ส่วนด้านล่างก็เป็น37เหมือนเดิมนะครับส่วน37สิ่งที่ต้องรู้จริงๆนอกจากเปลี่ยนจากเศษเกินเป็นจำนวนคละแล้วเนี่ย ต้องรู้อีกอย่างว่าเราสามารถเขียนแยก ตัวที่เป็นจำนวนคละจำนวนคละมีเลขอยู่2ชุดชุดหนึ่งคือเลขที่อยู่ด้านหน้านะที่ครูวงสีแดงไว้ ตรงนี้เป็นจำนวนเต็มกับอีกชุดหนึ่ง เป็นเลขที่อยู่ด้านหลังคือเศษส่วน สิ่งที่ต้องรู้คือเราต้องรู้ว่าจำนวนคละนี้สามารถแยกได้เป็นจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วน เพราะฉะนั้นจาก 45 ส่วน 37 สามารถแยกได้เป็น1บวก8ส่วน 37 ได้นะครับ พอเราแยกได้ปุ๊บตามครูมาเลยขั้นตอนถัดมา ตอนนี้เรารู้แล้วว่า 45 ส่วน 37 มีค่าเท่ากับ1บวก8ส่วน 37 แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ยต้องการให้ตัวนี้คือเลข 1 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ ต้องรู้อย่างแรก ครูจำการตวัด 8 ลงไปด้านล่าง จะทำการตวัด 8 ลงไปด้านล่าง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้ ขอเขียนเยื้องนิดหนึ่ง1บวก1ส่วน ตัวนี้จะได้เป็น 37 ส่วน 8 แล้วนะครับ ได้เป็น 37 ส่วน 8 แล้ว แล้วยังไงต่อ โจทย์ก็ยังต้องการให้ด้านล่างตัวนี้เป็นเลข 1 แล้วก็แยกออกเป็นผลบวกอีกนะครับ แยกเป็นผลบวก ครูขอคิดในกระดาษทดนิดหนึ่งนะ37 ส่วน 8 เปลี่ยนจาก 37 ส่วน 8 ให้เป็นจำนวนคละได้อะไรก็ท่องแม่สูตรคูณ 8 อะไรได้ 37 หรือได้ใกล้เคียง 37 นะฮะ8 4 32 8 5 40 แสดงว่าได้ 4 ครั้ง ได้ 32 32 ขาดอีก 5 ถึงจะได้ 37 แปลว่าเศษ 5 ส่วน 8 นั่นแปลว่า 37 ส่วน 8 เนี่ยเขียนได้เป็น 4 เศษ 5 ส่วน 8 เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันเมื่อกี้นี้เลย เราก็สามารถแยกตัวนี้นะครับ ได้ออกมาเป็น 4 บวก 5 ส่วน 8 ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 37 ส่วน 8 เนี่ยมีค่าเท่ากับนะตัวนี้ก็จะกลายเป็น 1 บวก 1 ส่วนครับจาก 37 ส่วน 8 ก็เขียนได้เป็น 4 บวก 5 ส่วน 8 นะครับ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้โจทย์ต้องการให้ตำแหน่งนี้เป็นเลข 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอยากให้ตำแหน่งนี้เป็นเลข 1 ครูก็ต้องทำการตวัดเลข 5 ลงไปนะครับ เลข 5 ลงไป มันก็จะกลายเป็นนะครับ 1 บวก 1 ส่วน 4 บวก 1 ส่วน 8 ส่วน 5 นะ 8 ส่วน 5 โทษทีครับ 8 ส่วน 5 นะถัดมา นะได้ละ8ส่วน5เหลือขั้นตอนอีก1ขั้นนะทำอีก1ครั้งเราก็จะได้แล้วว่าเอ๊ะ มันจะได้ออกมาเป็นบรรทัดสุดท้ายละขั้นตอนสุดท้ายนะ อ่ะถัดมาจาก8ส่วน5นะ8ส่วน5 8ส่วน5คิดในกระดาษทดนิดหนึ่ง8ส่วน5 8ส่วน5เขียนเป็นจำนวนคละนะเขียนเป็นจำนวนคละจำนวนคละเราก็จะได้มาเป็นนะ515ขาดอีก3ถึงเป็น8เศษ3ส่วน5เพราะฉะนั้น8ส่วน5เขียนได้เป็น1เศษ3ส่วน5หรือ1บวก3ส่วน5นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้8ส่วน5ด้านล่างเปลี่ยนได้เป็น1บวก3ส่วน5นั่นก็หมายความว่าจากโจทย์45ส่วน37เนี่ย สามารถเขียนได้เป็น1บวก1ส่วน4บวก1ส่วน1บวก3ส่วน5นะครับ ทีนี้พอลองเปรียบเทียบกับโจทย์ดูลองเปรียบเทียบสิ่งที่ได้กับโจทย์นะ เปรียบเทียบกันนะเปรียบเทียบกันณตำแหน่งเดียวกันมาเปรียบเทียบกันเราก็จะได้แล้วว่าเฮ้ยตอนนี้รู้แล้วนะว่า A เนี่ยมันคือ1รู้แล้ว A คือ1 B เนี่ยมันคือ4นะ B คือ4แล้วก็ C เนี่ย มันคือ1นะ C คือ1ถามว่าครูรู้ได้ไงว่าทำแบบนี้มันถูก สังเกตว่าเศษส่วนตัวสุดท้ายมันคือ3ส่วน5เห็นปะ3ส่วน5ครูได้เหมือนโจทย์แปลว่าข้อนี้ มันก็น่าจะถูกต้องแล้วนะเพราะฉะนั้นสรุปเลยว่า A ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 B เท่ากับ4แล้วก็ C เท่ากับ1โจต้องการหาอะไรโจต้องการหา A บวก B ลบ C ก็เอา1บวก4ลบ1 1บวก4แล้วก็ลบไป1ก็จะเหลือ4เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะมีค่าเป็น4นั่นเอง ตอบช้อยข้อที่4ได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของโจทย์ นะครับเป็นลักษณะของโจทย์ที่เป็นเศษส่วนซ้อนกันหลายๆชั้นโจทย์เศษส่วนซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับ ลองดูตัวอย่างลองดูแล้วก็ลองทำตามลองฝึกดูนะครับ ข้อนี้ถามว่ายากสลับซับซ้อนไหมไม่เชิงถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าโจทย์แบบนี้บอกเลยนะออกบ่อยนะโจทย์ประเภทนี้ข้อ8เนี่ยออกบ่อย นะครับโอเคใครไม่ทันก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถ stop แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับครูทำมาเป็นคลิปวิดีโอนะครับ โอเคถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำมาให้อีกเรื่อยๆนะ นะเดี๋ยวจะทำมาให้อีกเรื่อยๆ โจทย์มีค่อนข้างเยอะเฉลยมาหลายปีมีค่อนข้างเยอะ โอเคงั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวถ้ายังไงคราวหน้าเดี๋ยวครูจะเอามาลงให้อีกนะครับโอเคสวัสดีครับ